อุ้ยแต่วันนี้ใส่คอนแทคไหม เว้ยทำไมวันนี้สวยตาเป็น
ตามันแบบดูแบบตากลมโตดี
ตากลมแล้วก็มันหวานน่ะนะคะ คุณนะ
ไม่เก่งหรอ
แต่มันแต่มันเคสใส่สีดำใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะคะ หลังจากที่เราแสดงเสร็จนะคะ ลงเวทีมาแล้วนะคะ มีตะพูเปื่อยๆนะคะ เบื้องหลังเบื้องอย่างนะคะ เบื้องลูกสาวค่ะที่เรา ไหนดูรางวัลซี วันนี้หนูเก่งมากเลย เก่งเก่งจริงๆเก่งมาก
นี่ฉันยอมรับ
เก่งยอมรับว่าเก่ง
แฟนแบบ long time
อืม
อยู่ยาวดิอยู่อยู่ยาวดิแต่หรอก
แม่ได้ แม่ได้ไปเป่าเอาอยู่หน้าเวทีวันเด้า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  นะคะ แต่ก็ภูมิใจนะคะ เก่งมากพัฒนาขึ้นเยอะและหนูก็เก่งมากจริงๆ เออทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสียงกำลังโอเคนะคะ การแสดงเป๊ะเป็นแนวใดมาเนี่ยเอาว่าจะคอง
ก็คือแป๊บนึงแม่อย่าไป
อ่ะอย่ามา
รู้ไว้เลย ก็คือเหนื่อยมากค่ะแบบว่าเพลงเอออย่างวะ อย่างนะ พอเพอแล้วเจอกัน
อืม
ลองออกและลองแทบออกเขาจะเต้น
ถ้าจะเต้นเต้นจนหอบจนเมื่อย
หนูลืมมาเป็นเพลงเจ้าของหนูก็เอาไปลงกระเต้นนะคะ
อืม แต่ก็เก่งเนาะขอบคุณนะ จากพี่หนุยนะคะ
ขอบหนูหนูโพสขอบคุณไปแล้วทุกคนเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี สุภูสุคนที่มอบ มอบให้ลูกสาวนะคะน้องน้ำตาลนะคะอืมเดี๋ยวคนกสิบาคือบ่เห็นถ่ายคลิปอีกกสิบาอีกนะคะ
หนูตอนนี้หนูบ่ไหวแล้วแบบปวดหัวค่ะ
ปวดหัวนำเพิ่นเพิ่นเฝ้าแล่นเข้าห้องไปเปลี่ยนชุดถิ่มชุดเลยค่ะแล้วก็
ก็คือมันมันต้องเปลี่ยนหลายสุดละ
แม่นไหนจะใส่มงกุฎแหน่ไหนจะใส่
ไซโกะแบบหนักหนูไม่เคยไซโกะเล่นแต่เกิดมา
อืม แล้วก็เจ็บนำปวดหัวนำ นะคะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นไปพักผ่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องมากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจนสิไปขอถ่ายกับโกกิก่อนนะคะน้องน้ำตาลมีถ่ายก่อนโอเคจ้า
กิบจังยังไงมันมุนเอเล่ โง่เตียง
ที่สองทีนี้ เบิ่งที่ลาเบิ่งสภาพลูกข่อยคนเนี้ย
สวัสดีค่ะ
คนที่
เมื่อยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มื้อนี้ได้ขึ้นขึ้นจักรอบเมื่อขึ้นหลายรอบพี่เด้
อืม
ขึ้นรอบเปิดเปิดเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะแม่เปิดเปิดวงเนาะเปิดฉากเลยเนาะเปิดฉากขึ้นมาไลฟ์สดขึ้นมาอันดับแรกก็คือร้องเลยค่ะ
อืม อืม อืม
สองเพลง
แต่วันนี้สวยมากเลย
ชิวๆ ขอบคุณค่ะสองเพลงชิวๆมันมาปุ๊บบัดนี้มาเป็นมาเป็นอัน แดนเซอร์แดนเซอร์สาวให้พี่หมีอันธิดาไม่ปอไม่ปอไม่ปอเบะปากมองบนแล้วค่ะแม่
เป็นยังไม่ปอดคือมักเบปากว่าลูกเฮ็ดดีอยู่บ่
แม่บอกว่ามันเป็นการแสดงไม่เป็นการแสดงความรักของพวกเขา
อืม
แม่บอกว่าถ้าแม่ทำแบบนี้แปลว่าแม่รักลูกสินะแปลว่าแบบแม่กำลังหย่องเขาอยู่ชื่นชมเขาอยู่สินะ
แต่โกกีแต่โกกีทำไมเพลงนั้นหนูร้องแบบว่าสาวแตกมากเลยนะ เด้อ
อ๋อแม่หัวเป็นยังหนูคือห่วงหนูเจ็บตีนให้หนูว่าซะแล้วขั้นหนูเจ็บตามือนี่
โมแมนดอก
ป้าอีหลีเจ็บแบบถามพี่ทีมดูก็ได้แบบว่าวันนี้น่ะหนูแบบว่าเจ็บตาน้ำตาลน้ำตาลหนูไหลตลอดเลย
ก็ไหลตลอดฉันแต่งให้ก็ไหลตลอดตาม
อืม
ไม่คนตามันสักไหมแม่คนตาปลอมแม่อุ้ย คนตาที่เขาไปต่อมันน่ะแม่มันซักมันซักเข้าไปข้างในแล้วบัดนี้น้ำตามันไหลตลอดเวลา
อ๋อ
บอกแล้ว
ก็เราก็เลยต้องถือทิชชู่ไว้ซับตลอดแล้วคันข้าวสีมางตาไว้มันกับประท่านนึงสิไหม
อืม อืมอืม
ก็เลยไม่อยากแบบว่า ไม่อยากเสียเวลาพี่พี่พี่ช่างแต่งหน้าเขาก็เลยว่าโอ๊ยไม่สิแล้วแล้วสินะก็ซูนอะไรเป็นเด็กซูนเห็นเจะคออะไรก็เต้นว่าสันทั้งแม่ยุ้ยผ้าเต้น
เออเลิศอยู
จริงนะแล้วก็แม่จูนแบ่บว่าแบบบีบมากแม่จูนอยู่หน้าเวทีแบบ
อืมฉันต้องบีบฉันต้องว่าเด้าเด้าเดี๋ยวนี้
แม่จูนนะบอกเออคือยังเสี้ยมวยนี่เลย
อืม
<laughs> แม่จูนน่ะเสี้ยแบบมันแบบมวน
บอแมนแม่แม่อยากเขามานั่งข้างหน้าย้อนว่าแม่อยากกันเขามาไกลกัน
ตากล้อง
ตากล้อง
มาแล้วแม่จูนนี่บอกว่าสิมาแอนเทนเฮา
หรือตากล่องได้ก็ได้คอนวอย
อืมว่าเอาแล้วแต่มีตากล้อง
บอกอ้าวแม่จูนก็สิมาเสี้ยเฮาหนาเวทีแปลกๆว่าสินะก็สิได้มาเจียวเอาไปมาข้างหลังเป็นตากล้องพี่น้องค่ะข้างหลังเป็นตากล้องนะคะแต่วันนี้ก็สนุกมากได้ทำหลายบทบาทเป็นแดนเซอร์แบบชั่วคราวแล้วก็
อ๋อ
ร้องเพลงกูกับพี่แพ้วแล้วก็ช่วงตื่นล่าแบบยาวๆอยู่ยาวเลย
อืม แต่หนูเก่งนะหนูพัฒนาขึ้นมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เก่งจริงๆเอามาเบยอหย่างมาเบใส่ลูกใส่เต่าอีหยังล่ะบ่ได้ขึ้นโซ่น้ำมูบ่
เอาเป็นเป็นการแสดงความรักแม่เป็นการ
บ่แมนแม่นางบ่ได้ขึ้นโซ่น้ำมู นะคะ
โกกินรักกว่าฉัน
แล้ว
ใครคะไหนเล่าซี
เนี่ย
ครูเต้ยเหรอ
โด
เขาเลือกหนูค่ะแม
อุ้ย่แบบเลิกกระเทยมักหลงจะคอง
กระเทยพากันคิดเอง
ตื่นด้วย
เพราะกันคิดไปเองนะคะกระเทย
ตอนนี้กำลังนอนยังมาตื่นยังค่ะพี่น้องแบบว่า เป็นเบอร์เบอร์
เบิ่งที่ล่ะ
ปกติน่ะถ้าโชว์เสร็จน่ะหนูจะเปลี่ยนชุดเลยเด้
อืม
อีหลีอะแล้วก็ไปหากินนั่นกินนี่รู้แต่ว่าตอนนี้เป็นแบบ
มันเหี้ยบ่
คือยังจะของเป็นเพียๆแมน
ได้แล้วล่ะ
หูอื้อนำบ่
เออแต่ว่าที่เนี่ยคือเจ็บตาแบบเจ็บแห้งแบบคนตามันมันทังไหนแม่บอกไงคือมันทังอะ
อืม
มันหักคนตาที่เขาตอมาแล้วมันหักเข้าไปว่าเจ็บ ต่อไปนี้นะชีวิตนี้สิบ่ต่อคนตาอีกแล้ว
เข้าต่อโหลด
แมน มันมันสวยนะแต่ว่ามันอยู่ยากมันใช้ชีวิตยากมาก
ไม่หนูต่อมาหนูก็ไม่ได้อันนี้ขนตาหนูก็
หลุดออกหลุดออกทีเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรมันก็ไม่เหมือนของจริงนะแม่เนาะอะไรที่มันเป็นของของ
อืม ของของเรา
ของอะไรที่มันเป็นไม่อะไรที่มันเป็นของจริงมันจะแบบว่ามันก็สิ
เอาพูดอยู่นี่หนู
สบายชิวๆกว่า
พูดอยู่นี่ก็คือหนูปลอมเหรอ
เอา
เอา
แม่ เอาว่าเป็นการการเราว่ามัน ไม่ปอหันใส่กันกว่าอะไรเด้อ
แกล้งเล่น
เอาวันนี้แม่จูนก็แบบว่าอุ้ยเลิศมากนะคะสาวแบบว่า
เอา
พอเลย
สาวบางระจันนะคะนี่อุ้ยมันสิ
คอ
<laughs> ยูทูบมันสิมันสีคิดว่าเข้าขากันวันนี้แม่
บอดอก
อีเดวันนี้ก็เหนื่อยมากๆแล้วก็สนุกมากๆนะคะเต็มคุ้มมากๆเลย
หรอ
เดี๋ยวเข้าไปเอา
เอา
ล้อเหรอเด้อพี่น้องล้อเหรอเด
อืม้
ออ๋อวันนี้แม่ปอไม่ได้ออกโชว์เหรอคะวันนี้น่ะ
ไม่โชว์เพราะคนเยอะแล้วเป็นผู้
ไม่ คนมันเยอะ
อ๋อ
กำกับ
อ๋อเป็นผู้กำกั
เป็นผู้กำกับผู้กำกับนะคะ
บค่ะ
กลับก่อน
โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
เอาผู้กำกับคือคือสิกลับก่อนนักแสดงวะนี่
อ่า
น้องซ่าอย่างน้อง
โอ้
ใครเป็นน้อง โอ้ย
ย
มือน่ะละโจ๊กทำกันตากล้องอยู่ ง่อย ว้าวซะเด้อนะคะ โอเคฝากน้องโกกิ ช่องโกกิ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ น้องโกกิเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆช่องทางเลยนะคะอ่าพบพอกันนะคะ ในช่วงของไลฟ์สดทุกๆครั้งหนูก็จะพยายามพยายามพัฒนาตัวเอง คือหลายๆคนก็จะแบบว่าบ่นมาอยู่นะแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยเห็นน้องโกกิแบบว่าอยู่ในช่วงเวลาแบบว่าซ้อมแบบ คือเวลาแต่ละคนไลฟ์สดหรือว่าเขาซ้อมกันนะนะคือช่วงก่อนก่อนโชว์ค่ะหนูไม่ค่อยได้ออกมาแบบว่า
อืม
ให้ทุกคนได้เห็นก็คือหนูบ่ค่อยมีเวลานำแม้ถ้าแม่จูนเห็นตอนกลางวันแม่จูนก็จะเห็นว่าหนูเรียนออนไลน์เนาะแม่จูนมาก็จะเห็นหนูเรียนออนไลน์สินะตกแรงมากกะสิ
อืม อืม เนี่ย
ทั้งหนูก็สิแบบว่านอนน้ำอย่างสินั่นนู่นนี่นั่นก็หลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ว่า กะคันมีเวลาว่างพยายามโชว์ฝึกฝนแล้วก็ขอบคุณแม่จูนขอบคุณน่ะ พี่ๆ costume ทุกคนน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างแล้วก็หาชุดสวยๆมาให้ใส่นะคะ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณไปยังอ่ะพี่ๆทุกคนที่ให้มาลัยนะคะ ถึงจะไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆเพราะมันเป็นแรงใจอีกแรงหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้หนู มีกำลังใจในการพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปขอบคุณค่ะ
โอเค โกโอ้ยโกกิวาสันน้องเคนะคะว่างหากระถอดหัวให้ลูกนะคะ ลูกหนักหัว อุ้ยแต่วันนี้ใส่คอนแทคไหม
ใช่จ้ะ
อุ้ยทำไมวันนี้สวยตาเป็น
นึกว่าแบบว่าตามันแบบดูแบบตากลมโตดี
เพิ่นใส่แต่โรงเรียน
ตากลมแล้วก็มันหวานน่ะนะคะ
หาหนาวเบิ่ง
คุณนะ
ไม่ได้สังเกตว่ะ
สังเกตก็รู้อยู่รู้แต่โรงเรียนพุ่น
แต่มันแต่มันเคสใส่สีดำใช่ไหม
จ้ะ
เออ เพราะว่าตามันดูไม่ใหญ่ แต่มันดูกลมกลมดี นะคะ
นึกว่ามันดูหวานดีอะ
เป็นเอาใดมือนี่พัฒนาตัวเองขึ้นมากนะคะเข้าผ้าเดาค่ะเดา
ดอดรู้
นั่นแบบว่ามันสีเด่นแห้งกับบ่ได้ซุดมันไหลลงเรื่อย
เพราะว่าน้องเคสเพราะว่าแม่นางใส่รองเท้าแบบเนี่ยแม่นางใส่รองเท้าส้นสูงนำครั้งนี้ แม่สังเกต เพราะว่าแต่ก่อนเคสบ่ใส่รองเท้าส้นสูง
ๆหนูขึ้นไปรอบแรกกันซุดมันไหลลงเรื่อยๆหนูก็เที่ยวดึงขึ้นดึงขึ้นเหมือนหนูยุงสิล่ะ
อืม
สิไปมันก็เหีย
อืมก็เลยก็เลยเห็นก็เลยเห็นลูกว่าก็เลยมองเบิ่งลูกว่าเต้นเต้นเต้นนั่นสินะแม่ว่าเต้นเต้น
เอาแม่ก็บอกเต้นเต้นหนูก็ว่าสุจิรุดสุจิรุด
สุดสิรุดสุดสิรุด
วันที่นี่ หนูลงมาแล้วเพื่อมาเปลี่ยนสูทเพื่อกลับขึ้นไป อันอยู่หัวนี่รุดมาเนี่ย
อืม มงกุฎ
มองกูมันอันนี้ออก
เพราะว่าน้องเคสใส่ผมสามสั้นเนาะ
จ้ะ
สามสั้นบ่มา
วันนี้ มองกูรุดทั้งอันผมมันก็เจ็บวันนี้
อืม
เมาแล้วนะ
แต่มาเพลงนั้น มาเพลงร้องคู่กันนะ
ให้ยัง
มาเพลงร้องคู่กันนะ
ให้ยังไม่ถึง
เอาสังทอง
ลองลองถือว่า
ว้าย
แหงเราแย่งใหญ่
ตอนแรกตอนแรกถือมาช่วงกลางๆมันมันเริ่มปี
เพลงเพลงนี้บ่ได้อันซ้อมบ่ได้หยังเลย
อืม แม่นบ่
ว่าไฟสอนอะไรเพื่อน
บ่เคย
ก็เลยว่ามันปีเอาพอดีพอดีเคสผ้าไปตุ้ยก็เลยถืออีกมันจะเลยไปน้ำกันพอดี นะคะมาก